พระพิฆเนศ ปางแห่งการเยียวยาและฟื้นฟู พลังแห่งการคลี่คลาย ในความเชื่อโบราณ การเยียวยาที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากร่างกาย แต่เริ่มจากใจที่ยอมกลับมาดูแลตัวเอง Haridra Ganapati คือปางของพระพิฆเนศที่เกี่ยวข้องกับขมิ้น สัญลักษณ์ของการชำระล้าง ฟื้นฟู และพลังชีวิต ในสายมูเตลู เชื่อกันว่า การระลึกถึงปางนี้ช่วยคลี่คลายพลังอึดอัด ความเหนื่อยสะสม และความรู้สึกติดขัดที่ฝังอยู่ในใจมานาน อย่าขอให้หายป่วยทันที แต่ขอให้พลังใจกลับมาเป็นระเบียบ เมื่อใจนิ่ง ร่างกายและการใช้ชีวิตก็มีโอกาสค่อยๆกลับสู่สมดุล ผู้คนจึงนิยมบูชาปางนี้ในช่วงที่รู้สึกหมดไฟ อ่อนล้า หรือผ่านช่วงเวลาที่ใจต้องการการพักฟื้น ทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา โปรดรับฟังในเชิงวัฒนธรรมและความเชื่อของผู้คน